นี่นะคะเป็นภาพที่เหตุการณ์นะคะของคุณลุงคนนึงนะคะ
อืม
ที่กำลังประสบอุบัติเหตุนะอย่างที่เห็นเลยเดี๋ยวนอนอยู่หน้าบ้านเลยนะคะพี่ชายคนนี้ก็เลยนี่เลยค่ะปีนรั้วเพราะว่าประตูนั้นมันเข้าไม่ได้
ปีนรั้วกันไปเลยนะ อ๋อ
ก็เลยมีการก่อนที่อีปีนเนี่ยมีการขออนุญาตคุณลุงผมเข้าไปช่วยนะอ่าแล้วก็ปีนเข้าไปในบ้านไปช่วยเหลือคุณลุงที่กำลังล้มอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีการพยายามกันพยุงตัวจับราวเหล็กอยู่ให้ขึ้นไม้ได้หลังจากที่ว่าพี่ชายคนนี้เนี่ยเขาเข้าไปช่วยนะก็มีการประคองแค่พยุงตัวคุณลุงให้ขึ้นมาจากนั้นก็มีการค่อยๆพาคุณลุงเดินจับราวเหล็กเข้าไปในบ้านค่ะสภาพเสื้อแล้วก็กางเกงของคุณลุงเนี่ยเปียกไปด้วยน้ำเทพื้นที่อยู่ที่ทางเดินนั่นแหละ
อ๋อ อืม
ซึ่งเหตุการณ์ในวันนี้ก็ทำให้โลกโซเชียลค่ะต่างก็แชร์ออกไปเป็นจำนวนมากพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นชื่นชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ชายคนนี้ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นและช่วงเช้าของวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเอง